The Dinosaur That Pooped, A Princess by Tom Fletcher and Dougie Poynter. Illustrated by Gary Parsons. เจ้าไดโนเสาร์ที่มันอึ เจ้าหญิง แต่งนิทานโดยคุณทอมเฟลเชอร์และคุณโดกี้พอยเตอร์ Illustrated by คำนี้แปลว่าวาดภาพนิทานโดยคุณ Gary Parsons นะคะ โอเค let's take a look. Wow. Once upon a time กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Danny was riding his dinosaur steed. Danny, this is Danny. นี่คือ Danny นะคะ Danny กำลังขี่ม้าไดโนเสาร์ของเขา This is dinosaur steed. Steed แปลว่าม้าเหมือนกันนะคะนี่ม้าไดโนเสาร์ In search of a princess who longed to be freed. เพื่อที่จะออกตามหาเจ้าหญิงที่ต้องการจะหลุดพ้น But soon they were lost in fairy tale land. แต่ว่าในไม่ช้าพวกเขาเนี่ย พวกเขาก็หลงทางอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยาย So they asked for directions from Gingerbread Man. ดังนั้นพวกเขาเลยถามทางกับคุณ Gingerbread Man คุณขนมปังขิง Gingerbread Man, oh Gingerbread Man, show us the way we should go if you can. นี่คุณขนมปังผิง คุณขนมปังผิงช่วยบอกทางพวกเราหน่อยได้ไหมถ้าคุณสามารถน่ะ Gingerbread Man scratched his gingerbread head. คุณขนมปังขิงเนี่ยก็ scratch ก็เกาหัวของตัวเอง เกาหัวขนมปังของตัวเอง He thought for a moment, then suddenly said. เขาคิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็พูดขึ้นมาทันทีว่า I cannot remember. My brain's made of dough. โอ้ยฉันจำฉันไม่สามารถจำอะไรได้หรอก หัวสมองของฉันเนี่ยมันทำจากแป้งผสมน้ำ But go ask for go ask the three little pigs. They might know. แต่ว่าลองไปถามหมูสามตัวดูนะ พวกเขาอาจจะรู้นะ Oh, then as they set off down the yellow brick track ดังนั้นพวกเขาก็เลยออกเดินทางไปตามเส้นทางอิฐสีเหลือง อันนี้ค่ะ เส้น this is yellow brick track เส้นทางที่เป็นอิฐปูนสีเหลืองนี่ Oh, look at this. Dinosaur ate up that gingerbread snack. เจ้าไดโนเสาร์กินคุณขนมปังขิงเป็นขนมเลย โอ้ They soon came across the three little pigs. ในไม่ช้าพวกเขาก็พบเจอหมูสามตัวโดยบังเอิญ Rebuilding their houses of brick, straw and twigs. ที่กำลังสร้างบ้านใหม่ของพวกเขาจากปูน จากฟางแล้วก็จากกิ่งไม้ Hello, three little pigs. Oh, three little pigs. Princess needs help. Do you know where she is? โอ้คุณลูกหมูสามตัว คุณลูกหมูสามตัว เจ้าหญิงเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เจ้าหญิงอยู่ที่ไหน The three little pigs made a little pig huddle. เจ้าหมูสามตัวเนี่ยตอนนี้ก็มารวมตัวกัน But they couldn't agree. They were all in a muddle. แต่ว่าพวกเขาไม่เห็นพ้องต้องกันไม่เห็นไม่เห็นเห็นต่างกันหมดเลย พวกเขาตอนนี้พวกเขาตอนนี้อยู่ในความความวุ่นวายมาก เพราะอะไร Oh, she's this way, she's this way. No, she's that way, she's that way. No, she's down there, she's down there, they said. ไม่ไม่นะเธออยู่ทางนู้น โอ้ยเธอเธออยู่ทางนั้น ไม่เจ้าหญิงอะลงไปทางนี้ Oh, why don't you go ask a Prince Charming instead? ทำไมเธอไม่ทำไมนายไม่ไปถามเจ้าชายผู้ทรงเสน่ห์แทนเล่า Oh. But while Danny worked out which road should be taken, แต่ในขณะที่แดนนี่กำลังวางแผนว่าจะไปถนนเส้นไหนดี โอ้ The pig smell smelled like bacon. เจ้าหมูเจ้าหมูทั้งสามตัวเนี่ยกลิ่นมันเหมือนเบคอนเลย So dinosaur eat them. ดังนั้นเจ้าไดโนเสาร์ก็เลยกินมันไปหมดเลย Oh no.
Wow. They soon found the prince at the Grand Palace ball. ตอนนี้พวกเขาก็มา พวกเขาก็มาเจอเจ้าชายที่ห้องโถงงานเลี้ยงในพระราชวัง อืม He made everyone laugh. เจ้าชายเนี่ยทำให้ทุกคนได้หัวเราะ Charmed the pants off them all. ช่างมีเสน่ห์ประทับใจทุกคนเสียนี่กระไร Oh, Prince Charming! Oh, Prince Charming, sir! เจ้าชายพะยะค่ะ เจ้าชายพะยะค่ะ The princess needs help and we can't find her. ตอนนี้เจ้าหญิงต้องการความช่วยเหลือ แล้วแล้วตอนนี้พวกเราอ่ะ หาเจ้าหญิงไม่เจอฮะ He gazed in the mirror that hung on the wall. เจ้าชายก็เพ่งมองไปที่กระจก This is the mirror ที่แขวนอยู่บนกำแพง Then the prince swished his hair and announced to them all. และเจ้าชายก็สะบัดผมหนึ่งทีแล้วก็ประกาศให้พวกเขาได้รู้ว่า The path The path to the princess tower is scary. ทางเส้นทางไปหอคอยจองของเจ้าหญิงนั้น มันน่ากลัวมาก And if you go for it, you'll need new underwear. และถ้าคุณต้องการไปต่างที่แล้วก็ คุณจะต้องใช้กางเกงในตัวใหม่อ่ะอู้ This is a new underwear. โอ้ต้องใส่กางเกงในตัวใหม่ตัวนี้ Oh. He wrote down the way they should go on a scroll. เจ้าเจ้าชายก็เขียนเขียนวิธีปฏิบัติตัวลงไปในกระดาษม้วนใบนี้ This is a scroll. อ่าเขียนลงไปในกระดาษม้วนใบนี้ Oh, before dinosaur swallowed that charming prince whole. โหแล้วเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยก็ไปกลืนกินเจ้าชายผู้ทรงเสน่ห์ลงไปทั้งตัวเลย Oh my god. With with Prince Charming's directions, they started their quest. อือฮึ และตามเส้นทางของเจ้าชายผู้ทรงเสน่ห์ได้ได้ได้บอกมาเนี่ยนะ พวกเขาก็เริ่มออกเดินทาง Past the troll on the bridge อ่าเดินผ่านเจ้าสัตว์ประหลาด อยู่บนสะพานนี้ on the bridge. This is the troll. เดินผ่านเจ้าสัตว์ประหลาดอยู่บนสะพาน And the rotten orc's nest ผ่านแหล่งซ่องสุมอันเน่าเฟะของพวกผีเน่าพวกนี้นี่ โอ้ นี่คือแหล่งซ่องสุมของพวกผีเน่า The rotten orc's nest. Tippy-toed past the dragon asleep on its gold. ค่อยๆย่องปลายเท้าเดินผ่านเจ้ามังกรที่กำลัง asleep on its gold กำลังผล็อยหลับไปอยู่บนกองทองของมัน Fooled the witch easy easy peasy โอ้จะ fooled the witch กับแม่มดที่ดูโง่เขลาเนี่ย โอ้ยิ่งช่างง่ายง่ายเป็นกล้วยๆเลย ยิ่งง่ายแบบกล้วยๆเลย She was all kinds of old. เธอก็แก่มากแล้วเธอเป็นแม่เป็นแม่มดที่แบบแก่แล้วนะ And Tim Tim the wolf in the wood. Tim the wolf in the wood ก็คือไปเจอหมาป่าผู้เชื่องเชื่องซะเหลือเกินอยู่ในป่าอืม Tim the wolf ก็คือหมาป่าที่เชื่องมากอยู่ในป่า Swam the sea of quicksand แล้วก็ว่ายน้ำผ่านทะเลทรายดูด This is the sea of quicksand. อันนี้เป็นทะเลทรายดูด Climb the beanstalk and high-fived the giant's huge hand. แล้วก็ปีนต้นนี้ค่ะ ต้น beanstalk ปีนต้นถั่วขึ้นไป แล้วขึ้นไป high five ไปแปะมือมือใหญ่ ๆ ของเจ้ายักษ์ Oh, but with Danny so focused on saving his maiden แต่เมื่อในขณะที่แดนนี่เนี่ยกำลังกำลังเอ่อมีมีสมาธิกับการ การช่วยเหลือผู้หญิงหญิงสาวของเขาเนี่ย How was he to know that his noble steed ate them? เขาจะรู้ได้ไงว่า เจ้าม้าผู้เจ้าม้าผู้ทรงศักดิ์ตัวเนี้ยกินทุกอย่างไปหมดแล้ว กินทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไปหมดแล้ว Wow! There is it! There it is! There it is! นั่นไง นั่นไง There it is! There it is! นั่นไง นั่นไง Danny called to his steed. Danny ก็ร้องบอกม้าของตัวเอง It shan't be long now till the princess is freed. ตอนเนี้ยมันก็ใช้เวลาไม่มากแล้วที่เจ้าหญิงจะได้หลุดพ้นสักที Princess, oh princess, please let down your hair. เจ้าหญิง เจ้าหญิง ได้โปรดปล่อยผมของเจ้าหญิงลงมาที Please let down your hair. We come here to save you. เรามาที่นี่เพื่อจะช่วยเจ้าหญิง But can't find the stairs. แต่เราหาบันไดไม่ได้ Danny shouted and called, but there came no reply. แดนนี่ก็ทั้ง shouted คือตะโกน ทั้งร้องเรียก แต่ก็ there came no reply ไม่มีการตอบรับอะไรมาเลย So he sat on a ground. So he sat on the ground. ดังนั้นเขาก็เลยนั่งลงไปที่พื้น And he started to cry. และเขาก็เริ่มร้องไห้ He started to cry. และเขาก็เริ่มร้องไห้ Just then, just then, an idea pinched in dinosaur's head. และทันใดนั้นก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาในหัวของเจ้าไดโนเสาร์นี้ Perhaps they could fly up the tower instead. บางทีพวกเราอาจจะต้องบินขึ้นไปบนหอคอยนั้นแทนนะ Oh, with fairy tale creatures deep down in its guts, in its guts. ด้วยสัตว์ต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ในเทพนิยายเนี่ย มันอยู่ในลำไส้ของเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหมดนี่ gut gut ก็คือลำไส้อยู่ตัวละครในเทพนิยายนี่ก็อยู่ในลำไส้ของมันทั้งหมด Its brain made a wish involving its butt. รวมไปรวมไปถึงมาอยู่ตรงก้นด้วยเอ่อ It knew there was it knew there was only one thing it could do. มันรู้เพียงแค่ว่ามีอย่างเดียวที่จะสามารถทำได้ To save the princess, it needed to เพื่อที่จะช่วยเหลือเจ้าหญิงได้ ทำยังไงนะ พูอึพูอึอาอึนั่นเอง Wow, look at this, look at this. Wow. วูหน้ามันใหญ่นิดนึงนะคะ Like a giant poo fountain, they shot up the tower. ยังกับน้ำพุอึมหึมาที่มันพุ่งทะยานไปสู่หอคอย นี่พูนี่พุ่งทะยานไปสู่หอคอยนี่ Giving fairy tale land a smelly poo shower. แล้วก็ปล่อยสายน้ำแห่งอึออกมา ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยส่งปล่อยปล่อยเจ้าเอ่อเทพนิยายเจ้าตัวในละครในเทพนิยายต่างๆออกมาเป็นอึ Wow, it pooped orcs and trolls. อึมันก็ปล่อยเจ้าตัวผีเน่ากับสัตว์ประหลาดออกมา And all over the place, and the prince still looked charming. โอ้นี่ ปล่อยเจ้าชายที่ยัง looked charming ยังดูแบบทรงเสน่ห์อยู่เลยออกมาด้วย with poop on his face กับอึบนหน้าเจ้าชายด้วย Dino's bum huffed and guffed. เจ้าไดโนเนี่ยก็แบบเบ่งอึออกมาปึ้มบึ้มอีก as he pooped out the pigs. แล้วก็ปล่อยลูกหมูสามตัวออกมาด้วยอึลูกหมูสามตัวออกมา Blowing down their new houses of brick, straw and twigs. แล้วก็ปล่อยบ้านของหมูสามตัวออกมาด้วยที่ทำจากอิฐทำจากฟางแล้วก็ทำจากกิ่งไม้ โอ้นิทานหน้านี้หน้ามันใหญ่มากนิดนึงนะคะ โอ้นี่ดูสายน้ำอึนี่พุ่ง พุ่งเพื่อที่จะพุ่งไป tower หอคอยของเจ้าหญิงนี่ ใช้แรงดันอึนั่นเอง Oh, the giant! This is the giant. The wolf. Where's the wolf? The wolf and the sea of quicksand. แล้วก็นี่มีมียักษ์ออกมาด้วย แล้วก็มี wolf มีหมาป่า แล้วก็มีทะเลทรายดูดด้วย The dragon is gold. แล้วก็ปล่อยมังกรออกมาด้วย แล้วก็ทองของมัน This is gold. And the gingerbread man. แล้วก็ปล่อยคุณขนมปังผิงออกมาด้วย This this is the gingerbread man.
Wow. They flew higher and higher with poop powered thrust. พวกเขาก็ปล่อยพลังอึให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ผลักดันด้วยพลังอึพุ่งไปสู่ พุ่งไปข้างบนเลย And the poop was all sparkly like brown pixie dust. ด้วยพลังของอึเนี่ยอึมันก็สวยมีสีสันเป็นสีน้ำตาล เปล่งประกายไปหมดเลยว้าวดูพลังอึเนี่ย poop powered โอ้ พลังอึว้าว Look at this. ดูนี่ค่ะ They crashed through the roof. แล้วก็พุ่งไปชนหลังคา ชนทะลุหลังคาเลย They they crashed through the roof in a mighty poo maze ที่พุ่งไปชนหลังคาทะลุเลย นี่ Wow, this is the princess. นี่เจ้าหญิงนี่นา นี่คือเจ้าหญิง Then out of the dust came one out of the dust came one angry princess. และด้วยพลังอำนาจของอึทั้งหมดก็ทำให้เจ้าหญิงโกรธ อืม เจ้าหญิงก็เลยโกรธ Look at look at her. Look at the princess. She's angry. ตอนนี้เจ้าหญิงโกรธแล้วนะ <gasps> My bedroom. It used to be pretty and blue. โอ้ยดูห้องนอนฉันสิ มันเคยสวยแล้วก็เป็นสีฟ้า And now it's all gooey and dripping with poo. และดูตอนนี้สิ ดูตอนนี้ มันเหนียวเหนอะหนะไปหมดแล้วก็ไหลเยิ้มไปด้วยขี้อ่ะ I didn't need saving. ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือเลยนะ My home is this tower. บ้านของฉันคือหอคอยแห่งนี้ล่ะ Now I'll put this mess right with my princess girl power. เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการสิ่งสกปรกเหล่านี้ให้มันหายไปให้หมดด้วยพลังอำนาจของเจ้าหญิงนี่แหละ She wished with her wand. This is her wand. เธอก็ควงไม้กายสิทธิ์ ควงไม้กายสิทธิ์ของเจ้าหญิง And she clicked her heels too. แล้วก็กระดิกปลายเท้ากระดิกปลายเท้าไปด้วย And then she sang beep a booty beep a dee poo. อ่าแล้วก็ร้องออกมาคือร่ายมนต์ออกมาว่า bippity boppity poo poo นี่ก็คืออึอึ And then loads of magic appeared from the wand in her hand. ตอนนี้พลังอำนาจทั้งหมดก็ปรากฏอยู่ในไม้คทากายสิทธิ์ของเจ้าหญิง Wow. And the poop disappeared from fairyland. ตอนนี้อึอึทั้งหมดเนี่ยก็หายวับไปกับตา Oh, we're sorry, Dan said. Dan ก็บอกว่า we're sorry พวกเราขอโทษนะ For the way we behaved กับการกระทำกับความประพฤติของเราอะ Now we know not all princes we know we know not all princesses need to be saved. ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่ใช่เจ้าหญิงทุกพระองค์หรอกที่ต้องการความช่วยเหลือ This story is over. The sun is descending. ตอนนี้เรื่องราวเนี้ยมันก็จบลงละ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกลง But wait, there's a twist to this fairy tale ending. แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มันมีความบิดเบือนบางอย่าง มันมีความบิดเบือนนิดหน่อยของการจบของเทพนิยายเรื่องนี้ What อะไรนะ Wow, look at this. Because Dino had nothing better to do. เพราะว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีไปกว่านี้แล้ว It swallowed the prince and pooped her out too. มันก็ได้กลืนเจ้าหญิงเข้าไปแล้วก็ pooped her แล้วก็อึเธอออกมาข้างนอกด้วย Ah, look at this. Wow, finished. จบแล้ว เรื่องยาวเลยนะคะ The dinosaur that pooped a princess. เจ้าหญิงแล้วก็ไดโนเสาร์ที่มันอึอ๋อ ยาวเลย ยาวเลย เป็นศัพท์ที่ ที่เราแทบไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันเลยนะคะ มาดูศัพท์กันหน่อยทำศัพท์ไว้ให้แล้วค่ะ อ่า wand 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 คืออะไรคะ wand คือ อันนี้ไงไม้กายสิทธิ์ wand this is wand ดอเด็กอย่างนี้ wand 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 ออกเดนิดนึง โอเค คือไม้กายสิทธิ์เนาะ Creature creature คำนี้ creature คำนี้แปลว่า สิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตคือคนหรือสัตว์ เท่ากับคำว่า animal มีความหมายเหมือนกัน creature ส่วนใหญ่นิทานชอบใช้คำนี้นะ creature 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 โอเค gut gut คำนี้แปลว่าลำไส้ค่ะ นี่อันนี้เลยคำว่าอึภาษาอังกฤษว่า poop poop หรือ poo ก็ได้สองคำนี้มีความหมายว่าอึเหมือนกัน poop อึ poo อึ poo อึ poop อึนี่คำนี้ค่ะ princess เจ้าหญิง ถ้าเจ้าเจ้าชายล่ะ เจ้าชายก็ prince เจ้าชายก็ prince เฉยๆ เจ้าชายจะเป็นคำนี้ prince แปลว่าเจ้าชาย แต่เป็นเจ้าหญิงก็เติม ss ไปอีก princess อ่า bridge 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 สะพาน bridge สะพาน อันนี้จำลองทำจำทั้งประโยคเลยเนาะ There it is There it is นั่นไง นั่นไง There it is อ่า เวลาพี่เห็นอะไรที่แบบ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ก็ใช้ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ There it is there it is นั่นไง นั่นไง โอเค นี่ steed เจ้ามังกรนี่ไม่ใช่ม้าธรรมดานะ จะเป็นเอ่อไดโนเสาร์ steed steed แปลว่าม้าค่ะ อืม มันใช้คำคำก็คือคำนี้นี่เอง horse ม้า steed ม้า dinosaur steed ก็คือม้าไดโนเสาร์นั่นเอง นี่ได้ศัพท์ใหม่นะคำนี้แปลว่าม้า steed ก็คือ horse horse ก็คือ steed ม้านั่นเอง Tame tame คำนี้เมื่อกี้ในหนังสือมีอะไร tamed tame wolf tamed wolf คือหมาป่าที่เชื่อง เชื่อฟัง tame คำนี้แปลว่าเชื่องหรือเชื่อฟัง โอเค direction direction แปลว่าทิศทาง direction แปลว่าทิศทาง swallow swallow แปลว่ากลืน เจ้าไดโนเสาร์ทำไงคะ กลืนทุกทุกอย่างไปหมดเลย swallow swallow กลืน เจ้าชายทำไมคะ charm charm แปลว่ามีเสน่ห์ น่ารัก charm charm มีเสน่ห์ น่ารัก นี่ twig เจ้าหมูสามตัวมีตัวหนึ่งสร้างบ้านด้วยอะไร ถ้าในนิทานเล่มอื่นก็ใช้ stick ใช่ไหมเล่มนี้เขาใช้คำว่า twig มีความหมายเหมือนกันกับ stick นะคะอ่าคือกิ่งไม้นั่นเอง twig กับ stick มีความหมายเหมือนกัน twig กิ่งไม้ Fairy tale fairy tale เจ้ามังกรไอ้เจ้าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมันกลืนอะไรไปหมดคะ มันหลงเข้ามาเท่าไหร่แดนนี่กับไดโนเสาร์เนี่ยหลงมาที่ไหนเอ่ย Fairy tale land หลงมาในดินแดนแห่งเทพนิยาย Fairy tale คือเทพนิยาย Mess ความสกปรก Mess ความสกปรก Gold gold ทอง โอเค จบแล้วค่ะ ยาวยาวหน่อยนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ